สวัสดีค่ะภูพิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามีสูตรครีมน้ำข้าวมาฝากนะคะ สูตรนี้จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแบบสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วเรายังมีเคล็ดลับที่จะสามารถดึงสารอาหารออกจากข้าวมาโดยไม่ต้องแช่ข้าวไว้นานๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิค เมืองหละปูนนะคะ น้ำซาวข้าวหนึ่งในเคล็ดลับความงามของสาวญี่ปุ่นนะคะ หลายคนคงเคยได้ยินค่ะว่าสาวญี่ปุ่นจะนิยมนำน้ำซาวข้าวมาบำรุงผิวนะคะ ไม่ว่าจะนำมาชโลมผิวนำมาสระผม หรือว่าทำเป็นโทนเนอร์นะคะ และในวันนี้ค่ะเราจะนำน้ำซาวข้าวมาทำครีมน้ำข้าวใช้เองกันนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างข้าวก่อนค่ะ ล้างเอาเศษฝุ่นเศษผงออกนะคะ จะใช้ข้าวประมาณ1ถ้วยแค่นี้นะคะ เราใช้เป็นข้าวเหนียวค่ะ ใครจะสะดวกใช้เป็นข้าวเจ้าข้าวดำข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้หมดเลยนะคะ ล้างประมาณสัก 1-2 ครั้งก็พอค่ะ และหลังจากที่เราล้างข้าวเสร็จนะคะ เราจะเติมน้ำอุ่นลงไปค่ะ ใส่ไปให้ท่วมข้าวเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็คนนะคะ หรือว่าทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีก็พอค่ะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ ในการดึงเอาสารอาหารออกมาให้เป็นน้ำซาวข้าว โดยที่ไม่ต้องแช่ข้าวไว้เป็นเวลานานๆนะคะ น้ำซาวข้าวที่ใช้ได้นะคะ ก็จะมีอยู่2แบบค่ะ แบบที่1คือการนำข้าวไปต้มนะคะ ล้างข้าวให้สะอาดแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมนำไปต้ม จากนั้นเราก็ยกลงรอให้หายร้อนนะคะ เราก็มากรองเก็บไว้ใช้ได้ประมาณ1สัปดาห์ค่ะ แล้วแบบที่2ก็คือการซาวข้าวแบบไม่ต้มนะคะ ก็คือนำน้ำนะคะ มาแช่ข้าวไว้ประมาณ30นาทีค่ะ จากนั้นก็นำมากรองแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ น้ำซาวข้าวของเราก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็นำมากรองนะคะ เตรียมน้ำซาวข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาลงมือทำครีมกันเลยค่ะ เราจะใช้อะโลเวราเจลอยู่ 2 ช้อนชานะคะ ในตัวของเจลว่านหางจระเข้นะคะ จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นค่ะ ผิวสดใสเปล่งปลั่งนะคะ ลดการอักเสบของสิวนะคะ แล้วก็จะช่วยกู้ผิวลดการอักเสบของผิวหลังโดนแดดได้ดีด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ เราจะใช้อยู่ประมาณ 2-3 ช้อนชาค่ะ วิตามินอ e นะคะ เราจะใช้อยู่ 1 แคปซูลค่ะ ตัววิตามินอ e นะคะ มีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่นค่ะ เหมาะสำหรับผิวที่แห้งกร้านนะคะ โดยวิตามินอ e จะทำหน้าที่คืนความสมดุลให้กับผิวค่ะ เติมน้ำมันมะพร้าวลงไปอีก 1 ช้อนชานะคะ ในตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ มีกรดลอริกซึ่งช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียค่ะ มีวิตามินอ e นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวนะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ช่วยรักษาแผลนะคะ ลดการอักเสบของผิวสิวได้ด้วยค่ะ เมื่อเราคนจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หาภาชนะมาบรรจุเก็บไว้ใช้ค่ะ ในการเก็บรักษานะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้เก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ ครีมน้ำข้าวของเราสูตรนี้นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและก็เกลือแร่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีเซรามายในน้ำข้าวค่ะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยปกป้องผิวให้แข็งแรงขึ้นนะคะ ลดการสูญเสียน้ำของผิวค่ะ ทำให้ผิวชุ่มชื้น ลดการสังเคราะห์ของเม็ดสีผิวจึงช่วยป้องกันการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ และก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะ วิธีใช้นะคะ ทาครีมน้ำข้าวของเราให้ทั่วใบหน้าและก็ลำคอค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นแล้วก็ใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ เพื่อผิวที่กระจ่างใสลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเราค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอาลำพูนนะเจ้า